สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคก็มาที่บ้านพ่อจำครับ ก็พอดีมาพ้อพี่น้องบ้านค่อนเลียบเพิ่นก็มานี่แล้วก็มาพ้อแม่นี่ครับ เพิ่นก็บอกว่าโอ้เมื่อวานนี่แม่แมวได้ซื้อเครื่องสำอางมาฝากย่าว่าซั่น ตอนนี้นวลพารวยพร้อมกับแม่นี่นะครับแล้วก็แม่บ้านค่อนเลียบเพิ่นก็กำลังสิเตรียม ตัวไป แต่งหน้าแต่งตาให้ย่าครับจังใดก็ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นแต่งหน้าแต่งตาครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้ส พาโชคก็อยู่ที่ บ้านพ่อจำก็พอดีพี่น้อง เพิ่นมาแต่งตัวให้ย่าครับเพิ่นได้เครื่องแป้งได้ ลิปสติกได้อีหยังมาแน่วู
หลายอย่าง
หลายสิ่งหลายอย่างว่าซั่นครับ
ของแม่บ้านแสดง
อืม มาจากเอ่อ แม่ล่างเทียมเพิ่นนั่นแหละครับ
ทาง
แม่แมวบ้านสะแบงครับ
บ้า
เพิ่นว่าย่าอยากได้ย่าอยากแต่งหน้าย่าอยากสวยอยากงามว่าซั่นงวดนี้มันจังสิปังปังว่าซั่นพี่น้องว่า
เพิ่นบ่เกี่ยวมาเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันเฒ่าแต่ว่าเอาขึ้น้ห้านได้อยู่
อืม โอ ย่าบ่ทันเฒ่าซั่นยังปิงปิงอยู่ซั่นแล้วว่าเอา อันเดี๋ยวไปอยู่ท้องหันเห็นเจ็ดแล้วนะ
ที่มาเกี่ยวอยู่นี่ก็คือ
เจ็ดเป็นหยังมาอยู่ท้องย่าบัดนี้เอา
บริวารของเพิ่น
อืมเอา
หืม
อุ้ยงามมวย
เออล่ะ
อืมโอ้ย
ลุย
เจ็ดมาออกอยู่ท้อง
เดี๋ยวบัด
เขียนคิวเนี่ยเขียนคิว
ย่าแล้วเด้อบาดเจ็ดจักเสียวไปคู่กับหยังน้อมเจ็ดก็ได้
อัน
เดี๋ยวไปไกลมันเห็นรถที่เลขก็ได้
เขียนคิ้วมันบ่
เอายัง
เอาเอาเอา
ยังที่ต้องไง
เขียนคิ้วย่าเอาสีใดเนาะนี่เนาะ
สี
สีนี่เนาะ
เออนั่นน่ะสีดำนั่นล่ะ
เอา เขียนไปเขียนมาเขียนตัวเลขให้ย่าน้ำเด้ออยู่ในหัน
อ๋อ
อืมคิ้วย่าก็คืองามโพดเนาะ
เอาย่างแวนยาย่างแวน
เป็นสร้าง
อืมย่างแวนพร้อมเอายาก็ได้โอ้ยงามแล้วล่ะยาเนี่ย
บัดนี้ย่าสีปัดตาดิบัด
อืม
เอาเอาอันผ้าบังตามันสีทั้งไตทั้งเทิง
อืม
เห็นบ่พี่น้องเห็นตัวเลขอยู่ท้องยาบ่ครับเลี้ยวไปยังสี่เห็นแล้วเด้อ
สีม่วงคือของเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่ามีอยู่สีม่วง
เพิ่นว่าเลขอยู่ท้องยาว่าซั่นแต่ว่า
ผู้งามบ่ยาเห็นบ่
เอา ตั้งแม่นี่ก็บ่เอากระจกให้ยาแย่งว่าซั่นเอา
มักบ่ย่า
อืม
ครับตอนนี้พี่น้องก็มาพบกับแม่อ้อยครับแม่อ้อยเราสิเว้าให้ฟังว่าเราฝันวางไหนครับ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
อัน
เป็นยังไงเนาะได้ข่าวว่าแม่อ้อยฝันดี
ฝันดีอยู่ฝันวันที่เก้า
ครับเป็น
คืนวันที่เก้า
เป็นแต่ได้แนวทางฝาก เอฟ ซี เฮาอยู่ดีเนาะ
ฝันว่า
ขึ้นตะโกเพิ่น
ไปนอนนอนอยู่เฮียนไทยว่าซั่น
ครับ
คือของปู่ตาเนี่ย
โอ้เป็น
แต่ว่าเป็นอัน
เป็นเฮียนไทยติคุณแม่
จะเป็นเฮียนไทยเสา เสาสี่ต้น
ครับผม
แต่ว่าสี่ต้นหันจะมีปู
จักบ่ได้เห็น นั่น
ปู่พิบูลรักเฮาน่ะ
แอบ
อืมหลวงปู่พิบูลเฮา
อยู่ จ้ายืนยืนแล้วสิยืนถือถือไม้กันเท่าน่ะ
ขอเบอร์แม่
ครับ
ป้าดคือฝันดีแต่โอ้ยโอ้ยอยากได้คลิปอยู่
อยู่สามเสา ปู่จำเป็นผู้เอาไว้
โอ้
หาบ่ทัน
มัน
มีปู่พิบูลเฮาอยู่สามเสา
จ้ะเสาหนึ่งเป็นยายางออกมา
อันมันเฮ็ดอยู่จั่งซี้มันเฮ็ดบ่ได้
ยางออกมาใส่สุดไทยคือพระเจ้าอยู่หัวนี่แหม
โอ้ครับ
ยางไม่เฮาเห็นได้ปะพอลูกขึ้นพอก็เลยก้มลงกราบปู่
อืมในฝันน่ะ
นั่นนี่ จ้ะ แต่ก็เลยเห็นสำนันล่ะ
อืมอัน
เพราะว่า อยู่น้ำปูจำมันล่ะ
ครับ
เพราะว่า
อืม
เพิ่นบอกในฝันคือในในฝันเจ้าของบอกว่าโอ้ยปูเอาไปไว้ปูจำเอาไปไว้
อืม
เสาสี่ต้น
โอ้ เสาสี่ต้นในฝันว่าพ่อจำเฮาเป็นผู้ไปไว้เนาะ
อ่าเอาปูรูปปูโซนเข้าไปไว้
อืมบาดนี้สามต้นนั้นมีปู
ปูโซน
ต้นหนึ่งหันบ่มี
ต้นหนึ่งมียา
บาดนี้มีหญ้าติ
จ้ะ
บาดนี้
เสามันมันมันเสาขึ้นเป็นเฮียนไทยแต่ว่าเสามันจะสุดจังซี่เห็นบ่
ครับผม ครับผม
มันปูเพิ่นเอาไปตั้งไว้ ปูก็ยืนจับไม้กันเท่าอยู่นะ
โอ้เป็นรูปปูพี่บุญเฮาวันน่ะไปแ
ได้ จ้า
ฝันคัก
ต่ว่าเสาหนึ่งมันเป็นรูปหญ้า
อ่าย่าออกมาในรูปผัก
โอ้ บาดนี้หญ้าเพิ่นย่างออกมาเลยติแม่อ้อย
ย่าออกมาหาข่อยอยุดยุดเตียง
โอ้
มันสิโล่งเนาะเฮียนไทยเห็นบ่
ครับใน
กลางมันจะเป็นเตียงเนาะ
ในฝันนะ
จ้ะ
ครับ
เอา ลุกขึ้นมาข่อยก็ ย่ายางเขาไปขึ้นข่อยก็ไปกราบปู
ครับ
ในฝันก็เลยก้มกราบ แต่ว่า ปูสมภารเพิ่นเอาไว้เสาสี่ต้นมัน
ครับ
ก็เลยโทรมาหาแม่นี่ ว่าปูเราไปอันเฮ็ดหยังสิเด้
อืม
ปูปู ที่เพิ่นว่าเพิ่นไปอัน เฮ็ดที่โพ้นหน่อย
โอ้ ปูเพิ่นไปขอ
ขอ
ขอโชคลาภอืมขอโชคขอ
ขอโชคขอลาภนี่
จ้า
ลาภนำปูดำตะวันออก
นั่นล่ะพอไปฟันยามมื้อคืนท่านนี่ ยามมื้อเช้าเลยโทรมาหาแม่นี่
อืม
แม่นี่ว่า
ครับ
ท่านได้สร้างปูก็จะได้เฮ็ดให้ล่ะเนาะ
เอ้ย กัดหมาข่อยจนป่วย
อืม
น้ำปูน่ะ จำนี่ล่ะ
โอ้ฝันจากมือที่พ่อจำไปขอยึปูดำยึฝุ่น
จ้ะ
วันนี้แม่อ้อยเบิ้งคลิปมันบ่อืม
บ่ทันได้เบิ่ง
บ่ท่านได้เบิ้งเลยโอ้นึกว่าแม่อ้อยเห็นคลิป
จ้ะ ในคืนนั้นเลยฝัน
ในคืนนั้นบ่บ่ได้เบิ้งคลิปบ่ได้เบิ้งหยังมันบ่
อ่า ตื่นขึ้นมาค่อยโทรมาหายายนี่
อ๋อสิครับ
ค่อยเปิดเบิ่ง
โอ้ฝันเห็นในคืนนั้นนะแม่ติ
แต่ว่า ตื่นขึ้นมาฟ้าวมาแล่นมาเบิ่งรูปปูอยู่รถนี่แหละที่เพิ่นเขียนไว้ให้ปู
ครับ
พี่บุญรักเฮาน่ะ
ครับผม
เบิ่งว่าว่าสอคืออีหยังเล่าวะเก้าหนึ่ง
โอ้
ฟ้าวเบิ่ง
อยู่รถวันน่ะไป
<laughs> ใส่แว่นตาสองเทื่อพุ่น
ไปซองเบิ่ง
ไปส่องหาเบิ่งแต่หกโมง
เบิ่งเหรียญหลวงปู่วันน่ะไป
จ้ะ
เหรียญนั่นเก้าหนึ่งจริง
เก้าหนึ่งคักล่ะ
อืม
มันตัวเล็กมันทางหน่อยเนาะ
ครับผม เห็นเป็นเก้าหนึ่งอยู่หันเนาะ
ก็เลยโทรมาถามแม่นี่
อืมบาทนี้ ตามความฝันของแม่อ้อยนี่แม่อ้อยสิตีเป็นจังไดครับครับถ้าสมมติว่าเฮาตีเป็นเลขเลขเป็นเบอร์นี่ครับ
ปูอยู่สูงเนาะ
ครับผม
ปูโหดเขาก็มากอยู่หั่นล่ะแต่ว่า
อืม
เก้าหนึ่งมันสิมานำหยัง
อืม
ปูมีแตะเก่า
อืม
แต่ว่ายายางออกมานะมัน
ปู
เลขเข้าอยู่บนรถไปเด้
สิบ่มีสี่
โอ้หวยมันก็เป็นได้เนาะ
อืม ทะเบียนรถหาหนึ่งหกเก้า
จ้ะ เป็นยางออกมาให้เห็นอยู่
ยายางออกมาเห็นยากับปูมานำกันเนาะนี่เนาะ
อืม
อืม
ยากับปูมานำกัน
แต่ว่า หญ้านี่สูงเติบอยู่เด้ ใส่คือ ราชวังอยู่ในวังที่ใส่
โอ้ยานี่เป็นผู้สูงศักดิ์เนาะ
จ้ะ มันสิบ่สูงน้ำปูอยู่บ่เนาะ
ใจ
ห่วยเฮาสิแปลว่าจังไหนเนาะ
เรียก
คันเลขคันเป็นเลขนี่สิมามาจังไดแม่อ้อยกันในในเห็นตัวไหนครับ
เสื้อนี่ ลอตเตอรี่มาน่ะ
เอา
ห้าเก้าสี่
โอ้ยเอาเอามาโชว์ได้เป็นหยังล่ะมานำบ่แม่อ้อยครับ
เอามาอยู่คนซื้อว่าหั่นน่ะ
โอ้มาโชว์ ครับ
ส่งมาเถอะ
แต่ว่า
อืม
นี่ผู้ใดว่าแปลให้เก้าหนึ่ง เลขปูก็ซื้ออยู่หวันบางอันเนาะ
ครับ
<laughs> นี่คือจากมาเจ้าของอยู่
ครับ พอเพิ่นในใจแม่อ้อยมักเลขตัว
ซื้อ
โอ้อ่านเขา
ใดงวดนี้มักที่อยาก
อืม
อยากนำเลขเก้า
ถ้าอยาก
หนึ่งอะล่ะ
โอ้อยาก
กับหาหนึ่งผลบ่ออก
โอ้เก่าหนึ่งหาหนึ่งเจ้
มามาเลียวเบิ่งเอาถามหาคือเห็นรถสิดิ
โอ้นี่บ่
เก้าห้องปู ปูว่าว่าอย่างของเนาะ สี่สี่ต้น
เสาสี่ต้นเก้าห้อง
เก้าห้อง แล้วถามเขา ถามเขามีบอสิดิ
อืม
เขาว่านี่เด้ว่าซั่นอืม <laughs> แต่ว่าแน่ของเราบ่ออกมันก็ต้องออก
เอา แม่อ้อยเราก็จัดตามความฝันคันคันฝันมันน่าสิเป็นจังซี่ว่าซั่นเราว่า
อืม อืม
เจ็ด สามห้าห้าเก้าสี่ เราไปจับเอาความฝันที่ เสาสี่ต้นเฮี้ยนเก้าห้องครับ
<laughs> ยังมีหนาหาน้ำอยู่เด้อเนาะ
อืมเสาสี่ต้นเฮี้ยนเก้าห้องว่าซั่นเราว่าห่วย มันก็อยู่ในนี่เหมือนเดิมทั้งหาทั้งสี่นะทั้งเก้าเนาะ
<laughs> สิบ่ได้อยู่บ่เด้
เอา พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเนี่ยคือแม่อ้อยเรามักเป็นการส่วนตัวเราว่าแต่ว่ามันมาเข้ากับเลขปูว่าซั่น พอปูอยากได้เฮี้ยนเสาอันเสาสี่ต้นเก้าห้องนี่ว่าซั่น อืมมันสิหมายความว่าจังไหนว่าซั่นเราว่า
เสียงร้องเบิ่งกันหน้ามา
ครับ อืมก็เสียงร้องเบิ่งห้วย มันเป็นไปได้หมดแล้วเนาะทุกอย่าง ครับ นี่แหละครับถ้าพี่น้องมักก็สิจัดนำแม่อ้อยเราก็บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ว่าซั่นเราว่า ผู้ใดมักนำก็จัดได้ว่าซั่นเราว่าถ้าบ่มัก อืม แม่อ้อยนี่เราเป็นบริวารปู่มาหลายปีว่าซั่นพอจำว่า
จะมีแต่เรามาเกี่ยวหมาก
อ๋อ
ใช่พอแล้ว
แม่อ้อยเราเป็นคนมีเส้นครับพี่น้องครับ
ให้อย่างเดียว
เขี้ยวหมากกระแดงว่าสั่น
อืม
อืมเขี้ยวหมากแดงดีว่าสั่นแม่อ้อยนี่
เกี่ยวเกี่ยวไปคนๆแล้วก็ห้องก็ให้กินนี่
<laughs> โอ้คักคัก
มันให้แนวไหนก็บ่รู้จักมันแล้ว
ยังมาต้องได้ติปู
อืม แม่อ้อยนี่เราอยู่กับปูมาโดนเด้อครับพี่น้องเราก็แปลได้แล้วครับ เก้าซีว่าสั่น เสาซีต้น
เจ้าเขียวให้หยังผู้น้อย
เฮี้ยนเก้าห้องครับเสาซีต้นเฮี้ยนเก้าห้องเอา
อืม ยายนี่เขียวแท่น
ขอบคุณแม่อ้อยครับที่
จ้า
บัดนี้ หันมันสมมติว่ามืออื่นเลขสิออกนี่แม่อ้อยสิซื้อตัวใดอีกครับ
จะซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้
สิซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าตี
จ้ะ น้ำเหล็กเก้าปูน
ครับ ที่มักที่สุดบัดนี้ครับ
ซ้ำนี่แล้ว
ก็คือชุมนี่แหละตี
จ้ะ ถือว่าถือกับยา
ครับก็มีเก้าสี่กับเก้าหนึ่งนี่เนาะ
จ้ะ
ครับก็ขอบคุณแม่อ้อยหลายๆนะครับเด้อมื้อนี้ครับขอบคุณครับ
มากเลย จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เอา พี่น้องขันมักน้ำแม่อ้อยก็จัดเลยเด้อครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ
ผู้นี้ว่าผู้นั่งอยู่
ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาด
อ่า ยายว่าฝันบอกว่า แนมท่านแล้วแม่
รายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม
ต้องเอานำกัน
ต่อใส่ค่ะดิ
อืม